กระแสรถยนต์ไฟฟ้า EV แรงขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ โดยปีนี้ประเทศไทยมีรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกเข้ามาเปิดตัวมากมาย นับเป็นอีกทางเลือกในภาวะราคาน้ำมันแพง Tech Life วันนี้ รวมลิสต์รถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท ที่วางขายแล้วมาให้ได้ลองเลือกชมกัน เริ่มต้นรถยนต์ไฟฟ้า EV ราคาถูกไม่เกินล้านปี 2022 กันด้วย ORA Good Cat ราคาเริ่มต้น 763,000 บาท ถ้าพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่กระแสมาแรงที่สุดในไทยตอนนี้คงหนีไม่พ้นเจ้าแมวน้อย หน้าตาน่ารักอย่าง ORA Good Cat จากค่าย GWM หรือ Great Wall Motor ที่เห็นคันเล็กๆอย่างนี้ แต่รุ่นมาตรฐานมีพละกำลังสูงถึง 143 แรงม้าเลยทีเดียว โดยในเรื่องมิติตัวรถนั้นให้มาไม่ต่างกันในทั้ง 3 รุ่น แต่จุดแตกต่างคือเรื่องของแบตเตอรี่ ORA Good Cat รุ่น 500 Ultra ให้แบตเตอรี่ลิเธียมเทอร์นารีช่วยให้รถวิ่งได้ไกลสูงสุด 500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ชาร์จไฟแบบธรรมดาใช้เวลา 10 ชั่วโมง และมีระบบชาร์จเร็วจาก 0-80% ใน 60 นาที และ 30-80% ใน 40 นาที ในขณะที่ ORA Good Cat รุ่น 400 Tech และ 400 Pro ให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนช่วยให้รถวิ่งได้ไกลสูงสุด 400 กิโลเมตร ชาร์จไฟแบบธรรมดาใช้เวลา 8 ชั่วโมง สามารถชาร์จเร็ว 0-80% ใน 45 นาที และ 30-80% ใน 32 นาที MG ZS EV ราคาเริ่มต้น 949,000 บาท หากใครกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ SUV พื้นที่ภายในกว้างขวาง MG ZS EV Minor Change ปี 2022 นี้ก็น่าสนใจไม่น้อย โดย MG ZS EV ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุด 177 แรงม้า และในการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง จะขับได้ไกลถึง 403 กิโลเมตร รุ่นนี้รองรับการชาร์จ 2 รูปแบบด้วยกันได้แก่ การชาร์จเร็วหรือ Quick Charge สามารถชาร์จจาก 30-80% ใน 30 นาที และการชาร์จแบบธรรมดาผ่าน MG Home Charger 0-100% ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง 15 นาที MG EP ราคาเริ่มต้น 761,000 บาท มีวิ่งให้เห็นกันบนถนนกันแล้วสำหรับ MG EP รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์แวกอนที่หาไม่ได้ในรถค่ายอื่นๆ ที่ขายในไทย ในราคาเริ่มต้นเพียง 700,000 กลางๆ กับรถครอบครัวไซส์ใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระจัดเต็ม เรียกได้ว่าใครๆก็ต้องมีเหลียวหลังมองกันบ้างแหละครับ เพราะราคาถูกกว่ารถอีโคคาร์ตัวท็อปบางรุ่นซะอีก MG EP มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามารถขับเคลื่อนได้ระยะทางสูงสุด 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้มามีพละกำลังถึง 163 แรงม้า ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่ MG EP มีระบบชาร์จเร็วหรือ Quick Charge ตั้งแต่ 0 ถึง 80% ใน 40 นาที ขณะที่การชาร์จแบบธรรมดาตั้งแต่ 0 ถึง 100% ผ่าน MG Home Charger ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง 15 นาที Poco รุ่น MM และรุ่น DD ราคาเริ่มต้น 429,000 บาท รถยนต์ไฟฟ้าไซส์เล็กกระทัดรัด เหมาะกับคนรุ่นใหม่ นำเข้ามาโดย BRG Group จุดเด่นคือราคาที่เข้าถึงง่าย อยู่ในเรทเดียวกับ Eco Car หลาย ๆ รุ่น ส่งผลให้ยอดขาย Poco ในเมืองไทย สูงถึงหลายพันคันต่อปี และดูท่าว่าจะยังคงขายดีขึ้นเรื่อย ๆ ตามฐานลูกค้าในไทยที่มากขึ้น Poco แบ่งออกเป็น 2 รุ่นใหญ่ โดย poco mm มาในรูปแบบ 3 ประตู รุ่นย่อย YX ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 116 กิโลเมตร และรุ่นย่อย ZX วิ่งได้สูงสุด 170 กิโลเมตร ส่วน poco dd มาในรูปแบบรถ 5 ประตู รุ่นย่อย L ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 128 กิโลเมตร และรุ่นย่อย K วิ่งได้สูงสุด 178 กิโลเมตร ทั้ง 4 รุ่นของ Poco ใช้เวลาการชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 100%ประมาณ 6-8 ชั่วโมงไม่แตกต่างกัน wuling hongguang mini EV ราคาเริ่มต้น 369,000 บาท หลังจากการเปิดตัวเพียง 22 เดือนในประเทศจีน wuling hongguang mini EV คันนี้ก็ขึ้นแท่นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในจีน ทำยอดขายได้ประมาณ 600,000 คันตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2021 จนถึงปัจจุบัน ล่าสุดในไทยก็มีผู้นำเข้าอิสระหลายเจ้า ที่เริ่มนำเข้าและจัดจำหน่ายให้ได้ขับกันแล้ว wuling hongguang mini EV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุด 27 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาการชาร์จ 0-100%ประมาณ 9 ชั่วโมง และการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ประมาณ 170 กิโลเมตร โดยรวมถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่เหมาะใช้ในเมือง ด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบา และวิ่งได้เร็วสุดเพียง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คงไม่เหมาะขับขี่นอกเมืองเท่าไหร่นัก fomm one ราคาเริ่มต้น 499,000 บาท ใครเห็นหน้าตาก็คงบอกว่าดูเหมือนรถยนต์ที่มาจากอนาคต เพราะด้านหน้ายื่นยาวคล้ายจรวด อีกทั้งยังมาพร้อมกระจกบานใหญ่ ต่างจากรถยนต์ทั่วไป โดยเจ้า fomm one รองรับได้ 4 ที่นั่ง ใช้เวลาชาร์จไฟฟ้าประมาณ 6-8 ชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 180 กิโลเมตร ด้วยขนาดเล็กกระทัดรัด fomm one จึงดูเหมาะกับการขี่ในเมือง ซอกแซกเข้าซอยและหาที่จอดได้ง่าย ไปตามสถานที่ต่างๆ ได้สะดวกสบายกว่ารถยนต์ทั่วไป fomm one ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำพละกำลังสูงสุดได้ที่ 13.5 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง takano tte 500 ราคาเริ่มต้น 490,000 บาท รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติญี่ปุ่น จากบริษัท takano Auto Accessories MFG Co. Ltd ซึ่งก่อตั้งมาแล้วกว่า 70 ปี โดยสำนักงานใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งด้านการออกแบบรถปิกอัพ takano tte 500 เป็นรถยนต์พิกอัพไฟฟ้าขนาดเล็ก 2 ประตูสีสันสดใส เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือร้านค้าที่ต้องการรถขนของเล็กๆสักคันในช่วงน้ำมันแพง โดย takano tte 500 มากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำความเร็วสูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ 6-7 ชั่วโมง และสามารถวิ่งทำระยะทางได้ 100-120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รถยนต์ไฟฟ้า EV ราคาถูก อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกของใครหลายๆ คนในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตาม การใช้รถยนต์ไฟฟ้ายังมีเรื่องของค่าบำรุงดูแลรักษาให้คำนึงถึงอยู่ โดยเฉพาะราคาแบตเตอรี่ที่ในรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นมีราคาสูงเหยียบหลายแสนเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีเรื่องของจุดชาร์จแบตเตอรี่ที่ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ในไทย ส่งผลให้หากไม่วางแผนการเดินทางให้ดี เกิดแบตเตอรี่หมดกลางทางก็อาจเสียเวลาไปไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี